ไม่มีไม่มีใครอยู่แล้ว ตรงนี้เราน่าจะต้องเตรียมก่อนเตรียมขนนกมาก่อน Chat จี พี ที ไม่ได้บอก
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม deepwoken นะครับ ก็หลังจากที่คราวที่แล้วเรามาเปลี่ยนเป็น Vision Sharper ที่ The Deep นะครับ แล้วก็โดนแมงมุมดักอยู่ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะหาทางกลับไปอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ติดอยู่ข้างหน้า มันยิงใยทะลุกำแพงมาไม่หยุดเลย
ไอ้ไอ้แมงมุมตัวนี้มันสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห มองไม่เห็นด้วยดิ ประเด็น โอ้ยติดเหนียว ทำไมมันติดเหนียวยังคาอยู่เลยวะเนี่ย แก้ไงทีนี้
ซึ่งรอบจอผมก็มีเหมือนกับเป็นอะไรขาวๆติดอยู่รอบจอนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นสถานะของใยแมงมุมนะครับ แต่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้วคิดว่าไม่น่าใช่
มองไม่เห็นอ่ะ มันเบลอร์อ่ะ ใช้ชีวิตใน The Deep มันก็ลำบากจะแย่อยู่แล้ว ต้องมาเจอ debuff อย่างนี้อีก อย่างนี้ได้ได้มานี่ไม่ไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยเพราะว่า เขาไม่มี skill ครับ
ก็คือตอนนี้ผมต้องหาขนนกมาเพื่อปลด skill ของ Vision Sharper นะครับ ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็เลยต้องเดินไปที่ตรงกลางนะครับ เพื่อพาขึ้นไปข้างบนครับ แต่ว่าตอนนี้จอก็คือมัวไปหมดเลย มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับ
นี่มันเหมือนตัวละครมันมันกลัว อุ้ยเฉียเกือบตกแม่งเอ้ย มองไม่ค่อยจะเห็น เอ้ยเดี๋ยวนะ มันดูรู้สึกว่ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆวะเนี่ย จะตายปะเนี่ย คุณทหาร ช่วยผมด้วย เหมือนผมกำลังจะตาย อุ้ย อีกแล้วกู แพ้ทางอันนี้เหลือเกิน เฮ้ยถึกไปไหนอะเออ อุ้ย what โอ้ยอะไรวะเนี่ย มันจะ skill กูทำมะเขือเทศอะไรแล้ว ไอ้เชี่ยกูเจ็บ
แต่ทีนี้ทางขึ้นชั้นบนนะครับ ก็มีใครก็ไม่รู้ครับ นั่งเล่นกันอยู่สองคน ไม่สิ ต้องบอกว่าเล่นอะไรกันก็ไม่รู้อยู่สองคนนะครับ ผมก็ขึ้นไม่ได้ โดน skill ดูดอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวมันจะมาหาเรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมก็เลยวิ่งรีบวิ่งออกมาก่อน
มี skill อย่างนี้ด้วยเหรอวะมันมาดูเวอร์จังไง
ไอเนี่ยดูสนุกกันไหมเนี่ย เล่นอะไรกันก็ไม่รู้ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็อีกคนนึงก็ขึ้นไปตีครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็ไม่รู้อะคือคือทำหลากหลายมาผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไร อันเนี้ยออกมาอีกแล้ว โอ้ย
เพลงสนุกกันไหมเนี่ยโอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย ย้ายเซิร์ฟแม่งเลยเล่นอะไรกันครับเนี่ยคนกำลังจะสติแตกเนี่ย เอ้ยเห็นไม่เห็นหน้าคนแล้วเมื่อกี้นี้หน้ามัวแล้ว โอเค โอ้ได้ขึ้นมาที อ่ะบททดสอบอะไรก็ว่ามาเออฉันโดน เอ ไอ เล่นมา เอ ไอ ไม่ได้บอกฉัน เห็นไหม เฮ้ยเอากิ่งแล้วนะ อ้าวไม่เท่าไหร่นี่หว่าทำไมรู้สึกมันอ่อนกว่าไอตัวข้างนอกอยู่เนี่ย เออ รอดจากการเป็นบ้าแล้ว เออฮือ เออไปหาคนนกก่อน อืมอย่าอัพเวลดีกว่าอัพเวลไปเจอ Enforcer เข้าไปน่าจะไม่รอดใช่ไหมมันชื่อนี้ไหมจำชื่อไม่ได้อะฉันกลัว บอกว่าจุดไฟมันช่วยได้ นั่งก่อน เอ้ยเริ่มดีขึ้นแล้ว เออ เออเมื่อกี้ฉันอยู่ในนรก มันน่ากลัว โอเคน่าจะดีขึ้นแล้วไปดีกว่า ฉันกลับมาที่เดิมแล้วเฮ้อ เกือบไม่รอด ทำไงให้สู้ไอ้พวกวอยได้วะ ก็ตอนนั้นมันก็แบบก็สู้ไปตั้งเยอะแล้วก็ฟันไม่ตายอีกทีถึกเหลือเกิน ไปไปฟาร์มขนนกดีกว่าเพื่อ ความแข็งแกร่งในอนาคต
แล้วผมก็เริ่มออกล่าครับ เดี๋ยวผมก็จะไปหารอบๆจุดที่ผมได้ Dark Feather อันแรกมานะครับ ไม่รู้ว่าใช้เวลาแค่ไหน แต่ก็พยายามครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมเล่นเกมนี้คนเดียวในตอนนี้นะครับ ทำให้ผมรู้สึกว่า อืม ลองคุยกับ เอ ไอ สักหน่อยดีกว่า เผื่อว่าจะสนุกดีนะครับ
อ่าสวัสดีเอสวัสดี เอ ไอ
สวัสดี คุณพูดภาษาไทยชัดมากเลยนะเนี่ย แล้วคุณล่ะชื่ออะไร
แน่นอนคุณกรณ์ยังไงก็ผมช่วยตอบได้เสมอนะครับ
อ้าว what แล้วแล้วคนแล้วคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ถ้าเสียงแปลกอาจจะเป็นเพราะผมกำลังอัปเดตข้อมูลหรือปรับสไตล์นิดหน่อยครับ
โอ
แต่ยังเป็นผมคนเดียวกัน
้
ครับผม ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยอีกบอกได้ตลอดเลยนะครับ
อ่ะตอนนี้ผมอันนี้ตอนนี้กำลังเล่นแบบ deepwoken อยู่อะแล้วก็กำลังหา Dark Feather อยู่คุณแนะนำที่ฟาร์มได้ไหม
โอเคครับคุณกรณ์ ถ้ากำลังหา Dark Feather ใน deepwoken ลองไปฟาร์มที่ Songseeker Wilds หรือ The Depths ก็ได้นะครับ Songseeker Wilds ศัตรูที่นี่มักจะ drop Dark Feather โดยเฉพาะพวก Songseeker Mage The Depths เนี่ยเป็นอีกจุดที่มีโอกาสได้ Dark Feather แต่ต้องระวังหน่อย เพราะศัตรูแข็งแกร่ง ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้เลยนะครับ
ก็ เอ่อซองซองซิกเกอร์มันคือที่ไหนอะ
Songseeker Wilds ใน deepwoken เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ทางด้านตะวันตกของแผนที่หลักครับ เป็นเกาะที่มีศัตรูเยอะ โดยเฉพาะพวก Songseeker ที่มักจะอยู่ในป่าทึบๆ ถ้าเดินทางไป Songseeker Wilds เนี่ย คุณอาจจะต้องระวัง เพราะศัตรูที่นั่นแข็งแกร่งพอสมควร และมีพื้นที่ให้สำรวจมากมาย ถ้ายังไม่แน่ใจตำแหน่ง ลองหาจากแผนที่หรือเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปทางทิศตะวันตกดูครับ
มันมันได้จริงใช่ไหมคือเราคือผมไม่ต้องผมไม่ต้องไป map สองใช่ไหม แบบไม่ต้องข้าม Water Lock ไปอ่ะ
ใช่ครับ Songseeker Wilds อยู่ใน map หลัก map แรก ไม่ต้องข้าม Watcher Lock หรือไป map สองเลย
เอ๊ะแต่ว่า แต่ว่าฉันลองเปิดวิกิดูแล้วมันบอกว่ามันอยู่ map สองนะ
ขอโทษที่ส่งผิดไปนะ ถ้าต้องการจะไปแบบสองเนี่ย ก็ต้องไปข้าม Watcher Lock หรือไป map สอง กิ่งครับ Songseeker Wilds คือแผนที่ที่อยู่บน map สอง เมื่อคุณข้าม Watcher Lock ไปก่อน ถึงจะไปถึงพื้นที่นั้นได้
แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวพูดซะมั่นใจแล้วว่าอยู่ map หนึ่ง เออ map สองที่ไปหา Deep O คือที่ไหนอ่ะแบบที่ไหนที่ Deep O มันเยอะๆอะ
ใน map สอง ถ้าต้องการหา Deep O จะเจอได้เบในพื้นที่ที่เป็น Deep O หรือในโซนที่มีความท้าทายสูง The Depths เป็นโซนที่คุณต้องลงไปลึกๆ และมีศัตรูระดับสูงอยู่เยอะ พวก Deep O เนี่ยจะปรากฏตัวในพื้นที่ที่มืดและลึกที่สุดในเกม ถ้ายังไม่ได้ลงไปถึง The Depths ลองสำรวจพื้นที่รอบๆ map สองก่อนก็ได้ครับ
เออขอบคุณมากเลย ChatGPT คือ เองเองแบบว่า เออไม่รู้อ่ะรู้สึกว่ามันมันมันดูผิดๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ้าตายเอ้า เอาไม่ได้ดูเลือดตัวเองเอาเลือดตัวเองเหลือทำไมเอาเหลือเหลือนิดเดียวเหรอเอ้าเลือดกินนี้ก็เลือดเหลือเต็มไม่ใช่เหรอ เอาไม่ได้สังเกตมัวแต่มัวแต่คุยกับ ChatGPT บ้าเอาตายเลยทีนี้ เดี๋ยวได้ลงเดอะเดฟอีกรอบหนึ่งแน่ๆ มันกลับมาแล้วไอ้น้อง ยังเอ้ยเมื่อกี้นี้เล่นฉันไว้ซะยับ เออ มันก็แค่เนี้ยไอ้เชี่ยเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะตายเฉยเลยแม่งเลือดเหลือเลือดเหลือนิดเดียวเหรอไม่รู้เหมือนกัน
แล้วผมก็วิ่งกลับมาที่เดิมครับ แล้วก็พยายามไปถึงจุดที่ผมเจอกับตัวนกฮูกตัวแรกนะครับ เพื่อที่จะมาดูว่ามันเกิดตรงนี้หรือเปล่า
เอ้ยนี่ไงโอ้เจออีกแล้ว
อุ้ยหืมจนได้ เอ้าไปไหนอะ เอ้าหายไปอีกแล้ว ออกไป ไปสู้กับโกเลมข้างล่าง เฮ้ยโดนอีกแล้ว ไปไหนอีกแล้วเนี่ย พอมันใช้ท่านี้ที่ไรมัน ไปมาแล้ว หลบ เออเอาดิ ตกไหม Dark Feather โอเค โอ้ ได้มาอีกหนึ่ง
แล้วผมก็ลองพยายามวิ่งเข้าไปให้ลึกมากขึ้นนะครับเพื่อเจอกับนกฮูกอีกตัวหนึ่งแต่ก็ดันเจอกับมอนหน้าเก่าแต่รูปแบบใหม่แทนนะครับ
เฮ้ยซอมบี้ถือดาบ ที่เพิ่งเคยเจอ โอ้ยซอมบี้ถือดาบ แต่ว่าข้างในนี้มีซอมบี้ระดับสูงอยู่สินะ โอ้แม่งชวนสไลด์มากเลยแต่ไม่กล้า ที่ไหนวะเนี่ย เหมือนเป็นส่วนท้ายสุดของเกาะเลยฮะ อุ้ย บ้านใครน่ะ อุ้ย ใครอะ กิลสตูนโอ้ยนี่มันที่ปลดล็อกนี่ผมเคยนั่งดูอยู่ โอ้ไม่ได้เอา glowstone มาโอ้เจอโดยบังเอิญเว้ยโอเครู้รู้สถานที่แล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอา glowstone มาแลกตรงนี้ครับ โอ้ย นั่นไงกูว่าแล้วเชียวโอ้ย เวล แม่งเอ้ยคิดไว้แล้วเชียวมันต้องเกิดเหตุการณ์นี้ แต่ไม่ตาย มันคงไม่กระโดดลงมาหรอกมั้ง ตื่นตื่นได้แล้วไอ้หนุ่ม
อ่านั่นแหละครับโดนเตะลงมาตกเหวนะครับตายในทะเลครับแต่ว่า กด reset ได้ครับผมก็รอเวลา reset ไป
แล้วผมก็เริ่มตามหาต่อครับ ก็กลับไปที่เดิมดีกว่าครับตอนนี้ แล้วผมก็เจออีกตัวหนึ่งแล้ว
เฮ้ย แต่ก่อนอื่นต้องทำไงดี เรียกเรียกเรียกมาเลยแล้วกัน เร็วๆเข้าเร็วๆเข้า โอ้โห นั่นแหละ ปล่อยปล่อยให้มันบวกกันไปก่อน โอ้ยชีวิตการจะเป็น Vision Sharper ช่างลำบาก ใส่กันยับเลยแม่ง เป็นโงกุลเลยดราก้อนบอลอุ้ย โอ้ยเดี๋ยวเอ็งขึ้นมาไงเนี่ย โอ้โห ไอเวน อุ้ยอื้อหือ เออเอาดิไม่เท่าไหร่เปล่าวะหาเองอะยากกว่า โอ้โหไม่งเอ้ย โอ้ นี่ คนนั้นน่าจะไม่ได้มาหา Dark Feather เหมือนเรา เออว่ะเราจะกลับไปเอา Guildstone นี่ใช่ไหม ได้เอา Dark Feather ไปเก็บด้วย
ผมก็เลยนั่งเรือกลับครับ เพราะว่า ผมจะไปเอา Guildstone มาเพื่อปลด limit ของอาวุธนะครับ
ขึ้นเยอะเลย
ทีนี้ก็อ่ะก็จะได้เอา Dark Feather ไปเก็บด้วย ก็ถือว่าโอเคครับ ผมตั้งใจว่าจะเอา Dark Feather เอาไว้สักแบบหกอันครับ ซึ่ง เอาจริงผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันต้องใช้สักกี่อันนะครับเมื่อที่ผมดูจากคลิปใน YouTube นะครับเขาก็จะบอกว่าให้ใช้ขนนกนะครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมฟังอ่ะเขาบอกว่าให้ใช้ feather ห้าอันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าหมายถึง void feather หรือว่าอะไร ผมก็ตอนนั้นนะณตอนนั้นผมก็ลืมเหมือนกันว่าลืมเปิดฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ พอลองไปเปิด เอ ไอ ดู เอ ไอ บอกว่าใช้ void feather นะครับ แต่ว่าผมก็ฟาร์มไปสักหกอันครับ แล้วก็เอาตัว obsidian ไปด้วยจะได้แบบว่าแลกได้อย่างน้อยๆก็สอง skill ครับ
Guildstone เออ ไป Guildstone อันนี้คือได้ยังอ่ะอันนี้คือได้เหรอ เดี๋ยวสู้กับอันนี้กัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกน้ำอีกลืม ตรงนี้มันเดินมาแล้วโอ้ยโอเค อันหลังติดอันนี้ไป โอเค เอ่ออันนี้ ยังไม่ได้ ต้องกลับเมืองก่อนด้วย โอ้ไกลเลยทีนี้ แมงเอ่ย เดี๋ยวค่อยแล้วกัน นั่นคือตรงไหน อิลิโซเคสที่ไหนวะเนี่ย ไม่เคยมาอีกแล้ว โอ้โหกาชาเหรออ่ะได้เอาดิ นี่เอาไปสามร้อยห้าสิบ ได้อะไรอ่ะ ว้าว อุ้ยมันให้ของดีเหรอเนี่ย อีกได้ปะ เอาไป แม่งเลยไม่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตังหมด แม่งเอ้ยเจอที่สุ่มกาชา มา เออ อุ้ย อุ้ยลืม ไหนอะอ๋อนี่นี่นี่ อือ เออ โอ้ แม่งเอ้ย ดีว่ามันลงไปสู้กับโกเลมมาแป๊บหนึ่ง
ทีนี้อันที่หกเนี่ยผมหาเท่าไหร่ผมก็หาไม่เจอครับ เล่นเป็นชั่วโมงแล้วผมก็ยังหาอันสุดท้ายไม่เจอครับผมก็เลยว่าเออเดี๋ยววันนี้พักก่อนแล้วกันครับผมก็โอเคผมก็ออกเกมไปครับแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ทีนี้ก็กลายเป็นหิมะไปแล้ว
โอเค ได้ที โอ้ แม่งเอ้ย อันที่หกนี่แม่งหายากชิบหาย แล้วผมก็รีบกลับเมืองครับ รีบไปอย่างไวเลยไปเอา Dark Feather ไปเอา Obsidian ครับ แล้วก็เตรียมตัวลง Deep ครับ แล้วก็รีบไปที่ Deep อย่างไวเลยลงไปข้างล่าง แล้วก็รีบไปที่ เอ็น พี ซี ทันทีเลยครับ แล้วผมก็ไปปลด limit อาวุธมาแล้วด้วยเหมือนกัน
โอเค let's go โหมืดจัง อ๋อมันเปิดประตูมันปิดประตูไว้เฉย โอเค stealth stealth โอเครอด เออขอเรียน skill หน่อยครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องยื่น นี่เอาไป สรุปไม่ใช่เหรอ ต้องอันนี้เหรอ โอ้ยกินซะเยอะเลย คราวนี้เอาปีกมาให้ yeah ได้มันต้าแล้ว เอาไปอีกอันหนึ่ง โอเค ได้มาสองอัน <laughs> ตกใจเลย โอเครอดปลอดภัย จะเตรียมขึ้นข้างบนดีกว่า
และด้วยการที่ว่าเจอแมงกะพรุนระหว่างทางครับผมก็เลยลอง test skill ซะหน่อยครับ
อยากลอง โอ้ย อ๋อ คือเราต้องกดนี้ให้มันโจมตีด้วยงั้นเหรอ
ผมก็วิ่งเลยประตูไปหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าตีแมงกะพรุนเพลินไปหน่อย แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าผมจะเจอกับมารผจญอย่างหนัก
อุ้ย อุ้ยไอเชี่ยมึงอย่ามาตีอะไรตรงนี้ไอเวนกูจะตาย
แม่งเอ้ยมาทำอะไรตรงนี้กูจะโอ้ย มึงบ้าปะเนี่ย โอ้แม่งเอ้ย stamina หมดเอ้ยอะไร mana หมด โอ้ยเวน แม่งเอ้ย พาไปไหนเนี่ยโอ้ อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย เอ้า เอียงนี่ โห เอ้ยมันทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอะครับผม เอ้ยเอ้ยกูฟาร์มโอ้โห แปลว่าฟาร์มมาอย่าง ยากลำบากเชียเอ้ยลุงยี่แม่งเอ้ยชะตาแห่ง Vision Sharper กูจบลงเพียงเท่านี้แม่งเอ้ย กูยังไม่ทันได้เรียนรู้ skill เลย ที่มาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรวะเนี่ย แม่งเอ้ยหนึ่งพัน Robux นั่นกี่บาทวะ แม่งเริ่มจะหน้ามืดแล้วดิ เอ้ย แล้วแม่งเก่งเหลือเกินอะไม่ไม่ skill อะไรมันเยอะแยะไปหมดเวอร์วังเหลือเกิน เฮ้ยลืมลืมลืมเอามีดไปเก็บก่อน คิดไว้อยู่แล้วคนแม่งเยอะเหลือเกินเราไป ทำอย่างอื่นก่อนดีไหม ไม่คิดไง แม่งคิดว่าแบบนี่จะกลับอยู่แล้วเอ้าแล้วไอ อ่างน้ำอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหแม่งสว่างเกินมองไม่เห็น โอ้ยคิดแล้วก็เซ็ง ไปละแม่งเอ้ย จบลงแต่เพียงเท่านี้ ได้มายี่สิบเอ็ด เออแล้วเราฟาร์มอย่างนานนะ เอ้ย พอกันที และเส้นทางของ Vision Sharper โดย Build เอ ไอ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ จบลงแบบอย่างนี้เลยครับ โดนกระทืบตายคาดิฟนะครับ ยังไม่ทันได้ ลองชิม skill ตัวเองเลย โอ้ย น่าเสียดายว่าเสียเวลาแบบฟาร์มนานสุดๆเลยครับ ก็ครั้งหน้าจะเป็นยังไงต่อไปหรือว่าผมจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกทีนึงตอนไหนก็ฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก็ให้กำลังใจผมได้แล้วก็พิมพ์แนะนำคุยกันได้นะครับ ผมขอบคุณมากๆสำหรับทุกคำแนะนำทุกคอมเมนต์นะครับ ผมก็จะไปปรับปรุงในการเล่นครั้งต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปกันแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับ